สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น argostar นะ ตรงนี้เริ่มก่อนนะครับ ทอยเหรียญชนะครับ มือแรกนี่ค่อนข้างดีครับ มีเป็นอุลาราชา มีเป็นแม็กซี่ด้วย แล้วก็มีฟิลครับ แล้วก็เป็นอาด้าสองตัวครับ ตรงนี้เดี๋ยวลงอาด้าไปเลย เม็ดหนึ่งครับ summon ไปเลยนะ ก็ไม่มีทำก็ลงกับตัวนี้แหละ เอฟเฟกเลย แล้วก็กดเทคสองครับ ที่ว่ารีมูฟตัวเองใช่ไหมแล้วก็เอาสองใบมาแปะ แปะเลย ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าที่น่าจะพอใช้ได้ผลประมาณหนึ่งนะ ก็เป็นม่วงกับแดงจะขึ้นปุ๊บแล้วก็ตั้งกระต่ายไว้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีฟิลด้วย เอฟเฟกของม่วงครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ก็ทิ้งเป็นอาด้านี่แหละ ก็สองใบนี้มันเก่งกว่านะ พอเราเล่นเสร็จแล้วใช่ปะล่ะ สเปรย์ครับ สเปรย์เสร็จปุ๊บ search หนึ่งใบ ก็ search เป็นเขียวขึ้นมา แล้วก็หัก life ฝั่งข้ามห้าร้อยครับ แล้วก็เอฟเฟกแดงนะ เห็นเพื่อนอยู่ครับ สเปรย์ขึ้นไม่ได้ สเปรย์ขึ้นปุ๊บก็ได้อีกห้าร้อยอ่ะทีนี้เราไปต่อครับ ลิงก์ออกเป็นกระต่ายครับ Silhouette Rabbit นะ แล้วก็กดเทคครับ จะเอากับดักต่อเนื่องที่เป็นมอนได้ครับ มาเซตหนึ่งใบ เป็นแมงมุมครับ แล้วก็เอฟเฟกของฟิลเลย จ่าย life point หนึ่งพันครับ เก็บการ์ด argostar หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็เก็บเป็นแดงครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีแมงมุมตั้งอยู่เนี้ย แดงก็สเปรย์ขึ้นไม่ได้ครับ สเปรย์ปุ๊บ ระเบิดหนึ่งใบ ถ้าฝั่งข้ามเล่นการ์ดปุ๊บ เขียวขึ้นปุ๊บ ดีดหนึ่งระเบิดหนึ่ง แล้วก็แฮนด์แท็บเบิ่มๆนะ แล้วก็มีกระต่ายด้วย จิ้มหลังได้ด้วย อะไรประมาณนี้ เซตสองครับ แล้วก็พันเลย ก็เหมือนเดิมครับ ปรับเป็น on นะครับ แล้วก็ draw phase ครับ เอาแมงมุมขึ้นไปตั้งไว้เลย พอฝั่งข้ามเล่นปุ๊บ แล้วแบบดันตัวแดงขึ้นไปได้นะ แล้วก็ระเบิดการ์ดได้ด้วย แล้วก็ฟิลครับอีกห้าร้อยนะ โห เรียบร้อย นี่สินะ ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงครับ ก็ตรงนี้จริงๆ ถ้าเกิดมันจะเอาแบบให้รอดเนี้ย เราเปิดเป็นเอาเขียวเปิดไม่ได้นะ เปิดปุ๊บมันก็อย่างนั้นใช่ไหม เพราะเกิดเขียวมันหงายอยู่เนี้ย แล้วเราดันแดงขึ้นไปครับ แดงมันจะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์เนาะ เปิดเขียวเลย แล้วก็แดงครับ เปิดตามมา resolve เลย อ่ะแดงก็สเปรย์ขึ้นมาครับ แล้วก็ฟิลนะ ห้าร้อยครับ แล้วก็ตรงเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดเราเอาเขียวไว้ข้างหลังเนี้ย ไอแดงเนี่ยเขาจะไม่ถูกทำลายครับ แต่ว่าฟิลมันจะหายไปเลยครับ เพราะงั้นเราสเปรย์เขียวให้ปุ๊บ แล้วก็ดีดฟิลขึ้นมือดีกว่า อย่างน้อยจะมีฟิลไว้เล่นนะ แล้วก็ที่เหลือนี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะฮาปี้ครับ ตึ้มหายหมด ก็ช่วยไม่ได้นะ เล่น deck แบบนี้ ฝากครับไปต่อครับ เป็น Into the Void นะ ก็ deck ที่ใส่ใบนี้มีอะไรบ้างอะ เอ็กซ์เรียจั่วใช่ไหมซึ่งไม่ค่อยมีใครเล่นละ แล้วก็มีพวกเซโตคีไหมอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ถ้ามือมีสามใบหรือมากกว่าครับ จั่วหนึ่งจั่วเสร็จปุ๊บ ทิ้งทั้งหมดเลยตอนจบ turn นะ จั่วหนึ่งครับ อ่ะกราบตีนจั่วครับ น่าจะชัดแล้วนะ ว่าจะเป็นพวกแนวสกายนี่แหละ แล้วก็อันนี้เป็น link gate ครับ ไม่ใช่สิ เป็น end gate นะ ตรงนี้เรามีอุราลาครับ เราโยนตรงนี้แหละ พอถ้าเกิดโยนปุ๊บ แล้วฝั่งข้ามใช้ชี้นิ้วเนี่ย เราก็มีแม็กซี่นะ เดี๋ยวปาซ้ำอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดเขาเล่นเป็นเซโตคีเนี่ย เราได้จั่ว ต่ำๆก็ต้องมีใบสองใบแหละ อุราครับ negate เลย ไม่ให้ search resolve อ่ะน่าจะพอได้นะไม่น่าจะหนักมาก เสร็จปุ๊บเขาไม่โยนอะไรครับเราก็ปาแม็กซี่ครับปาตัดไปนะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นสกายจริงๆเนี้ยลงปุ๊บแล้วเราใช้แม็กซี่อ่ะมันจะไม่ทันนะครับเพราะเขาใช้เฟกของตัวไอตัวเลใช่ไหมสั่งแท็กออกได้เราจะขาดทุนไปนะเพราะตรงนี้โยนไปเลย ได้ก็ดีครับไม่ได้ก็ช่างมันเพราะ field เรามีอยู่แล้ว ตัวนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นพัดด้วยครับน่าจะเอาจนได้นะพัดใหม่ครับฝั่งข้ามมีมอนนะครับเอาเวทหนึ่งใบครับ search ขึ้นมือได้เลยนะ โอ้ search พัดเก่าครับก็คู่นี้เอาเรื่องนะถ้าเกิดเขาดูมือแล้วยัด field นี้แพ้เลยนะตอนนี้ฝั่งข้ามใช้ครับ แต่เขาเลือกที่จะจั่วนะก็ไม่รู้ว่ามือตรงนี้เล่นไม่ได้หรือว่าเขารออะไรอยู่นะเพราะจริงๆช็อตเนี้ยฝั่งข้ามมือใบเดียวครับไอพัดเนี่ยไม่ต้องดูครับแล้วก็ยัดทิ้งไปเลยนะทำให้ฝั่งข้ามไม่มีของสู้ต่อนะแต่ว่าตรงนี้เขาคงมีท่าของเขานั่นแหละ จั่วสองครับ แล้วก็เป็น Ultimate Slayer ครับก็ น่าจะอยากเคลียร์กระต่ายมั้งเพราะว่ากระต่ายมันจะไม่ถูกทำลายใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันสู้กับใครเงี้ยแต่ว่าจะเจ็บ damage เหมือนเดิมแต่ว่าตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับมันขัดขืนอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ทิ้งเป็นโทกะฮิเมะ เอฟเฟกต์สวยนะใบนี้แพงหาซื้อยากเป็น ยู อาร์ อ่ะเซตหนึ่งใบครับแล้วก็ทิ้งบนมือครับอ๋อมือมีแต่พวกนี้นะ Ultimate Slayer สองใบแล้วก็เป็น Forbidden Droplet ใช่ไหมแล้วก็ Maxi ครับก็ถือว่า ใบนี้ต้องเก่งมากๆนะที่เขาแบบเหลือเก็บเอาไว้นะแต่ว่าของเราครับหนึ่งใบใบนี้ก็เก่งเหมือนกันลงปุ๊บแล้วโกเทคเก็บเป็นอาดาขึ้นมาเล่นต่อได้นะ จั่วครับโหจั่วเป็น ชิลเลตทิกนะก็เอาไว้ทิ้งแล้วกันเนาะ แปะ field เลยและโกเทค field ครับจ่ายพันหนึ่งครับเก็บอาดาขึ้นมา ตรงนี้เรามีในหลุมอยู่ใช่ในหลุมหนึ่งตัวในรีมูฟโซนหนึ่งตัวเราก็เก็บจากหลุมแหละเพราะว่ามันอยู่ในมูฟโซนเก่งกว่านะก็เก็บเป็นอาดาขึ้นมา แล้วก็ summon ลงไปเลย แล้วก็เอฟเฟกครับ turn นี้จะใช้จะ chain กับดักไม่ได้ แล้วไปต่อครับกดเทคเลย สองใบครับตรงนี้ไอ้คู่ที่เป็นแดงกับม่วงครับมันไปแล้วนะกระต่ายก็ใส่มาตัวเดียวนะเพราะงั้นเล่นท่าเดิมไม่ได้แล้วเพราะงั้นเป็นท่าคลาสสิกครับเล่นท่าแบบค่อยๆตีก็ได้ ม่วงครับทิ้งมือหนึ่งใบสเปรย์สเปรย์เสร็จปุ๊บ search ครับ search เป็นเวทนะครับไอ้นี่ก็เอาไว้ search เป็นอาด้ามาช่วยโยนได้อย่างเงี้ยหรือเป็นเบสบอลก็ได้เอาไว้เล่นต่อนะ แล้วนี้สเปรย์ครับ field อีกห้าร้อยนะ แล้วก็ใช้เลย search ครับเป็นเบสบอลนะครับเดี๋ยวเบสบอลช่วยกันตีนะเพราะว่ามันยกเพื่อนมันแล้วลงไปตีได้ใช่ปะล่ะ แล้วก็ turn หน้าเผื่อฉุกเฉินครับเรารีมูฟมันใช่แล้วก็ดีดพวกแก๊งมันหนึ่งใบขึ้นมือดีดการ์ดฝั่งข้ามได้ด้วย battle เลย ตัวนี้น่าเสียดายนะเพราะว่า damage มันยังไงก็ไม่ถึงนะเพราะว่าไอ้เขียวเนี่ยมันขึ้นด้วยตัวเองไม่ได้ครับเพราะงั้นก็ช่างมาแล้วกันนะเราใช้เป็นเบสบอลครับ เอฟเฟกต์ม่วงครับดันมาข้างหลัง จริงๆตรงนี้กดผิดนะน่าอยู่ข้างบนมากกว่านะแล้วค่อยดีดเขียวขึ้นมืออะไรอย่างงี้แต่ว่าช่างมาครับ กดผิดก็ปล่อยไปลงเป็นเบสบอลครับแล้วก็ตีเข้าไปเลย แล้วก็เซตเป็นม่วงครับ อันนี้จะลำบากนิดหน่อยครับเพราะว่าม่วงมันก็ขึ้นไม่ได้ครับเพราะว่าม่วงมันจะต้องมีมือไว้ทิ้งนะแต่ว่าถ้าฝั่งข้ามตุกติกครับเนี่ยเราดันเขียวขึ้นปุ๊บแล้วก็ได้ดีดหนึ่งใบนะน่าจะพอได้อยู่ ม่วงครับเปิดไว้ก่อนเลย แบบเอาพลังนะได้พันเก้าเบิ่ม โหจั่วอย่างงี้เป็น after burner ครับไอ้นี่เขามีหลุมออเวทเกินอยู่แล้วเนาะไอ้นี่มันต้องจิ้มข้างหน้าใช่ไหมพอจิ้มข้างหน้าปุ๊บ มันก็จะทำลายข้างหลังได้แต่ว่าจิ้มเสร็จปุ๊บมันต้องทำลายไหมอ่าชี้การ์ดหงายหนึ่งตัวฝั่งข้ามทำลายทิ้งนะถ้าเกิดทำลายสำเร็จ จะได้ทำลายหลังด้วยแต่ว่าตรงนี้เรามีเขียวครับเขียวบอกว่าอ่า monster นักรบของเราครับไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกนะก็คือไอ้ตัวนี้ไม่ถูกทำลายครับเพราะงั้นสบายๆอ่ะเรียบร้อย ก็ถือว่าโชคดีครับที่แบบว่ามีอุลาลานะแต่ว่าโดนฮาร์ปี้นี่ก็แบบไม่ไหวจริงๆนะเล่น deck พวกนี้นะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เหมือนจะโดนหลอกลวงนะว่าเป็นสกายครับแต่ว่าไอ้สกายเนี่ยมันไม่ต้องมีเลก็ได้ครับแค่มีไอ้นี่ฮอนเน็ตก็เป็นสกายเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น Tenpai ครับก็ โหฮาร์ปี้นะบูโฮไลนิ่งสตอมครับโอกาสที่จะโดนมันก็มีอยู่แหละแล้วก็ใบคีย์บอร์ดมากมายนะเดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่นะครับเป็นไพด้าฟาด้าแล้วก็เกโรคุชุนด้าครับ มาชามี่ฮาร์ปี้บูโฮอันนี้กาบตีนจั่วครับแล้วก็อีทูเดอะวอยเพราะ deck เขาเป็น OTK จะมาแบบจั่วหาพวกมังกร Tenpai เงี้ยแล้วก็จะได้เล่นได้เนาะก็อาจจะโชคดีก็ได้ที่เมื่อกี้ฝั่งข้ามเขาจั่วแบบไม่เจอมังกรนะแต่มันก็ใส่มาน้อยมันเหลือน้อยแล้วแหละ อันนี้เป็น End Gate นะครับสามใบนะ After Burner ครับ Lightning Storm พัดเก่าครับแล้วก็เป็น Ultimate Slayer อันนี้เป็นพัดถ้างั้นเขาใช้พัดไอเนี่ย แทนที่จะ search ไอพัดเนี่ยครับเขา search เป็น kaimen เลยไม่ดีกว่าหรอเพราะ kaimen ปุ๊บเข้าไป turn มันก็ใช้ได้เลยใช่ไหม ไม่แน่ใจมันน่า search เลยก็ได้ปะ ไม่เคยใช้มันเนี่ยอ๋อ search เวทปกติไอเนี่ยเป็นเวทเร็วนะก็ ถือว่าโชคดีละมั้ง ถึงไหนละอันนี้เป็นพัดใหม่นะแล้วก็เป็นชิคเก้นเกมครับก็จั่วหนึ่งแบบจั่วหานั่นแหละแล้วก็เป็นฟิลครับ ชีนิ้ว อันนี้เป็นฮอนเน็ตครับมีตะขอเสื้อในนะแล้วก็เป็นดอกเหล็กสามใบกับ kaimen เอ็กต้าก็เป็นพวก kaimen นั่นแหละที่เหลือก็ไม่น่าจะได้ใช้อะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตาเนี้ยตอนแรกจั่วมาปุ๊บไม่ได้ดูใช่ไหมว่าเขาให้ใครเริ่มก่อนนะกะว่าหวานเจี๊ยบแล้วมีใบ search อาด้าใช่ป่ะแล้วก็มีเป็นอิวิแมทครับถ้าฝั่งข้ามเริ่มก่อนปุ๊บเคลียร์บอร์ดแบบบึ้มๆนะแต่ว่าตรงนี้ฝั่งข้ามทอยเหรียญชนะครับแต่เขาให้เราเลือกก่อนครับแปลว่าเจอ Tenpai อีกแล้วนะรัวๆนะวันนี้และมือมือนี้ไม่น่าจะพร้อมรับ Tenpai นะตรงนี้จั่วครับก็จั่วไม่ได้นะไม่หนึ่งเลย ก็ทำอะไรไม่ได้ครับโดนจับเริ่มก่อนนะเราก็ใช้เป็นเวทครับ search เป็นอาด้าขึ้นมา อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่ฝั่งข้ามเขาแบบไม่หือไม่อือนะเพราะว่าเกิดมี chain กระตกมาติดนึงเนี่ยอาจจะสู้ยากนะ ลงเลยครับเป็นอาด้า แล้วก็เฟกเลย กดเทครับ รีมูฟออกสเปซสองตัว ก็เป็นม่วงกับเขียวนะครับเพราะตรงเนี้ย เมื่อตะกี้มันโดนฮาร์ปี้จนแบบเริ่มหลอนนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปอย่างนี้แล้วกันเพื่อฉุกเฉินจริงๆครับจะได้แบบสเปรย์เป็นม่วงขึ้นไปใช่ปุ๊บแล้วก็เขียวอยู่ช่วยม่วงไม่ให้ถูกทำลายด้วยน่าจะพอแบบรอดได้บ้างละมั้งนะแต่ถ้าเกิดเจอ Tenpai แค่นี้ก็ไม่พออยู่แล้วป่ะ เฟกม่วงครับทิ้งยูนิแมทเลยเพราะเริ่มก่อนครับไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะเพราะ deck เราแบบมันจะติดบอร์ดตลอดแล้วเป็นม่วงครับม่วง search เลย search เป็น field ขึ้นมาครับ แล้วก็แปะ field เลยอ่ะทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามเป็น Tenpai ครับแล้วไม่โดนฮาร์ปี้ตั้งแต่ turn แรกเนี่ย field ก็น่าจะพอช่วยได้บ้างนะเพราะถ้าเกิดเขาแบบลงมอนมาใช่ปะเราใช้เฟกดันโม่ลงปุ๊บแล้วเราใบหนึ่งตัวเงี้ยก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะ โอเคครับ หนึ่งพัน ก็ตรงนี้ครับตอนแรกตั้งใจว่าจะเก็บเป็นอาด้าขึ้นมือครับแต่ว่าถ้าเกิดอาด้าไม่อยู่ในหลุมอ่ะเขียวมันจะไม่ได้ดีใครครับมันจะสู้ยากนะเพราะงั้น search เป็นเวทแล้วกันนะอย่างน้อยถ้าเกิดเรารอดไปได้เงี้ยตาหน้าจะแบบมีของเล่นต่อนะแล้วก็เซตเป็นไอเจลเตจูครับสองตัวไปเลยนะเพราะว่ามันถือไว้ก็ไม่ได้อะไรใช่ปะล่ะแต่ว่าเอฟเฟกที่ว่า negate summon ครับใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะ ก็ตัวนี้มีเป็นอูราครับกับเวทไว้ใช้ตาหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว เม็ดหนึ่งครับ โอ้ยไอหมอนี่จัวเป็นไพด้าครับไพด้าก็ search field ใช่ไหมแล้วก็ field ก็ search ของมาเล่นต่อนะเพราะงั้นเดี๋ยวเรามีอูระเราก็โยนตรงนี้แหละได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างหัวมัน แบบยอมรับกรรมนะรับชะตากรรมอันโหดร้าย resolve เลย อ่ะเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ครับถ้าเกิดฝั่งข้ามแบบเล่นต่อแบบพวกสั่ง synchro โดยไม่ใช้เอฟเฟกเลยเพราะพวกคนเล่น Tenpai เนี่ยอะไรก็เจ๋งขึ้นได้ใช่ไหมเพราะงั้นเราตั้งเป็น Angel Statue ครับพอเขา synchro เป็นตัวแรกปุ๊บเนี่ยถ้าเกิด synchro แบบ pure ๆแบบไม่ใช้เอฟเฟกครับเราได้ใช้ Angel Statue ครับระเบิดทิ้งได้เลยนะ แล้วก็เอฟเฟกครับอีกห้าร้อยนะค่อยๆต่อไปเรื่อยๆโหย kaimen นี่มันเหลือหนึ่งใบแน่ปะเนี่ยแบบโหมือแรกนี่แม่งเลยจะเชื่อนะนี่ไม่ได้ผ่านการ search ไม่ได้อะไรเลยมาเลยอ่ะ อันนี้พอเป็น kaimen มันก็ ลำบากแล้วอะ แต่ว่าก็ยังได้ลุ้นอยู่นะเพราะว่าเอฟเฟกของไอตัวไบเดนอะที่ว่าถ้าเกิดตีสองครั้งมันจะโดดขึ้นไม่ได้ฮะอันนั้นเป็นการโดดด้วยเอฟเฟกตัวเองครับเรายังพอสามารถใช้เอฟเฟกของ Angel Statue ครับ negate summon นั้นได้นะน่าจะพอรอดได้อยู่ละมั้ง อ่ะตัวที่ฝั่งข้างในกลางครับเราใช้เขียวครับดันปุ๊บแล้วก็ดีดเป็นไพด้าขึ้นไปพอชุนด้าลงมาตัวเดียวอ่ะก็คิดว่าน่าจะพอแบบแถๆไปได้บ้างละมั้ง โอ้ยไอหมอนี่ โดมินัสอิมเพลครับก็มันก็เป็นกับดักที่เก่งมากๆนะเพราะว่ามันห้าม special ใช่ปะล่ะแบบว่าและส่วนใหญ่แบบ deck สมัยนี้ครับมัน run ด้วยการ special เนาะอันนี้ก็นิ่งเลยอยู่ตรงนี้แหละ อือหือของอย่างครบต่อด้วย Droplet นะ ใบสองตัวครับ resolve เลย อันนี้ก็อาจจะเป็นว่าดีประมาณนึงมั้งเพราะว่าเรามีสองใบฮะเราเซตไปสองใบเลย พอเบอร์หนึ่งโดนใบปุ๊บเนี่ยเรายังมีเบอร์สองครับขึ้นไปรอใช้เอฟเฟกต่อได้ โอ้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ทุกอย่างโอ้ทำลายด้วยเหรอ ใช่ไหมทำลายป่ะยังไม่ได้ craft มาเล่นเลยอ่า negate ถ้าเกิดมีกับดักในหลุมทำลายทิ้ง อ๋อโหงี้เก่งมากเลยเนี่ยเพราะมันเมื่อกี้มันไม่มีกับดักในหลุมใช่พอใช้ Droplet ปุ๊บส่งลงหลุมปุ๊บมันก็ถือว่ามีกับดักในหลุมได้ทำลายด้วยโอ้เอาเรื่องนะ combo นี้ เป็นชุนด้าครับ แล้วก็นี้ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงลงเป็นโดราโดล่าครับ แต่ว่า ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับผู้เล่น Tenpai ครับ พอเป็นโดราโดล่าปุ๊บเนี่ย มันก็อาจจะรอดเลยมั้งแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวเราใช้เป็นแองเจลซิจูครับเบอร์สองขึ้นไปก่อนเลย เพราะเราก็ไม่แน่นะว่าเขาจะมีท่าประหลาดๆแต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีนะ ตรงนี้คิดว่าน่าจะกดผิดนะ ตรงนี้สเปซเสร็จปุ๊บก็อีกห้าร้อยครับต่อไปเรื่อย แล้วก็เอฟเฟกของม่วงครับ กดเทคครับเพื่อดันมาข้างหลังแต่ว่ามันโดน negate ใช่ดันไม่ได้ครับ แต่ว่าเอฟเฟกของ field จะยังได้นะ ถ้าเกิดมี monster ของเราครับสั่งใช้งานอ่ะก็แค่สั่งใช้ไม่ต้อง resolve นะ ใช้ปุ๊บได้ใบหนึ่งตัวครับ เราใบโดโดไลแหละ ถ้าเกิดเขาลงผิดปุ๊บ ก็ไม่ให้โอกาสเขาแก้ตัวละ กดเทคเลย field ครับได้ใบหนึ่งตัว เราก็ใบโดโดล่าทิ้งเพราะเผื่อ main สองปุ๊บเขาก็จะใช้เฟกโดโดล่าที่แบบทำนู่นนี่นั่นไม่ได้ละ ตอนนี้ฝั่งข้ามก็มอบเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็โหเจอมังกรนะ เลยจะเชื่อนะอยู่ดีเขาก็กลับมาเล่นมังกรกันหรือไงก็ไม่รู้นะ เจอวันเดียวติดๆกันเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับ ก็เป็นไอที่เป็น Tenpai นะสายตรงครับไม่เหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้เป็นแบบสายเวทมาเยอะๆใช่ไหมอันนี้ก็มีมอนนู่นนั่นนะก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่นะครับแล้วก็อุซากิสมัยนี้เหมือนอุซากิจะเก่งประมาณนึงเพราะมันช่วยสู้กับบูอายได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็สู้กับพวกเฟนสมิธอาจจะพอได้อยู่ละมั้งเนาะ แล้วก็เป็นอูราสามใบครับ ไพด้าฟาด้าเกโรคุสามเลยแล้วก็โดโร่นะแล้วก็เป็นชุนด้านะ อันนี้ก็เป็นมาชามี่ครับสามตัวเลยโหชิปเตอร์ด้วยไอมอนี่ มิสเทิลครับแมกนามัสกับโดยเวิร์มอันนี้เป็นนิบิลุฮาปี้บูโฮไลนิ่งสองครับก็ใส่มาครบๆนะก็ค่อนข้างเสี่ยงนะสมัยนี้นะ deck มันก็ไม่ได้แรงมากครับแล้วยังมาเจอแบบพวกที่ใส่พวกนี้แบบเต็มๆอยู่มันก็ลำบากนะถ้าโดนก็ได้แต่มอบแหละทำอะไรไม่ได้หรอก field หนึ่งครับซูเปอร์ฟิวชั่นดอปเลต kaimen อิมเปอร์ครับแล้วก็เป็นอิมเพลในมอนี่จัดเต็มสุดๆนะแต่ก็เหลือเหลือจะเชื่อนะ kaimen นี่ใบเดียวนะแม่งขึ้นมือแบบโหมือแรกรัวๆแล้วก็เอ็กต้าก็เป็นนู่นนั่นนะตามสไตล์ของพวก Tenpai แหละอันนี้ก็ที่ดูมาครับคิดว่าเขากดผิดหรือเขาจงใจนะต้องแบบแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะกดผิดแหละไม่น่าจะจงจงใจว่ะไม่มีเหตุผลเลยที่แบบใช้ kaimen ใน battle phase ปุ๊บแล้วจะไม่ลงชุนด้านะก็แปลกดีเหมือนกันเนาะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ